โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการชั่ง สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ พี่มีชื่อว่าพี่ตาช่างครับ วันนี้จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาการชั่งกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนดีกว่านะครับ การแก้โจทย์ปัญหามี 4 ขั้นตอนคือ 1. ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา 2. ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหามีอยู่หลายวิธี แต่ในที่นี้เราจะใช้วิธีการวาดรูปบาร์โมเดล 3. ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา 4. ขั้นตรวจสอบ มาดูโจทย์ปัญหาการชั่งข้อแรกกันนะครับน้องๆ โจทย์ข้อที่ 1 แม่ซื้อส้ม 2 กิโลกรัม 5 ขีด ซื้อแตงโม 3 กิโลกรัม 2 ขีด แม่ซื้อส้มและแตงโมหนักทั้งหมดเท่าใด เราต้องเริ่มจากขั้นที่ 1 ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ แม่ซื้อส้ม 2 กิโลกรัม 5 ขีด และซื้อแตงโม 3 กิโลกรัม 2 ขีด ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่ซื้อส้มและแตงโมหนักทั้งหมดเท่าใด ขั้นที่ 2 คือการวางแผนแก้ปัญหาโดยวาดบาร์โมเดล จากโจทย์วาดบาร์โมเดลได้ดังนี้ครับ ต่อไปเป็นขั้นที่ 3 ขั้นดำเนินการแก้ปัญหานะครับ โดยเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้ 1. เขียนหน่วยกิโลกรัม ขีด 2. เขียนข้อความและตัวเลขที่เป็นตัวตั้งคือ แม่ซื้อส้ม 2 กิโลกรัม 5 ขีด 3. เขียนข้อความและตัวเลขที่เป็นตัวบวก คือ ซื้อแตงโม 3 กิโลกรัม 2 ขีด 4. หลังจากนั้นบวกน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นขีดคือ 5 บวก 2 เท่ากับ 7 ขีด และบวกน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม คือ 2 บวก 3 เท่ากับ 5 กิโลกรัม ก็จะได้ 5 กิโลกรัม 7 ขีด ดังนั้น แม่ซื้อส้มและแตงโม หนักทั้งหมด 5 กิโลกรัม 7 ขีดครับ ขั้นที่ 4 คือการตรวจคำตอบครับ ตรวจสอบได้โดยการหาน้ำหนักส้ม จากการนำน้ำหนักของส้มและแตงโมที่แม่ซื้อมาทั้งหมด ลบด้วยน้ำหนักแตงโม แม่ซื้อส้มหนัก 5 กิโลกรัม 7 ขีด ลบด้วย 3 กิโลกรัม 2 ขีด หาผลลบในหน่วยขีด 7 ลบด้วย 2 เหลือ 5 เขียน 5 ในหน่วยขีด หาผลลบในหน่วยกิโลกรัม คือ 5 ลบด้วย 3 เหลือ 2 เขียน 2 ในหน่วยกิโลกรัม เพราะฉะนั้นแม่ซื้อส้มหนัก 2 กิโลกรัม 5 ขีด ซึ่งตรงกับที่โจทย์กำหนด ดังนั้นแม่ซื้อส้มและแตงโมทั้งหมดหนัก 5 กิโลกรัม 7 ขีด จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ มาดูโจทย์ปัญหาการชั่งข้อที่ 2 กันต่อเลยนะครับ โจทย์ข้อที่ 2 แป้งร่ำหนัก 38 กิโลกรัม 600 กรัม หนูนิด หนัก 26 กิโลกรัม 300 กรัม แป้งร่ำหนักกว่าหนูนิดเท่าใด ขั้นที่ 1 ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ แป้งร่ำหนัก 38 กิโลกรัม 600 กรัม และหนูนิดหนัก 26 กิโลกรัม 300 กรัม สิ่งที่โจทย์ถามคือ แป้งร่ำหนักกว่าหนูนิดเท่าใด ขั้นที่ 2 วางแผนแก้ปัญหาโดยวาดบาร์โมเดล จากโจทย์วาดบาร์โมเดลได้ดังนี้ครับ ขั้นที่ 3 ดำเนินการแก้ปัญหาโดยเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้ แป้งร่ำหนัก 38 กิโลกรัม 600 กรัม หนูนิดหนัก 26 กิโลกรัม 300 กรัม หาผลต่างน้ำหนักแป้งร่ำและหนูนิด โดยการนำน้ำหนักแป้งร่ำลบด้วยน้ำหนักหนูนิด ดังนั้นแป้งร่ำหนักกว่าหนูนิด 38 กิโลกรัม 600 กรัม ลบด้วย 26 กิโลกรัม 300 กรัม หาผลลบในหน่วยกรัม 600 ลบด้วย 300 เท่ากับ 300 เขียน 300 ในหน่วยกรัม หาผลลบในหน่วยกิโลกรัม คือ 38 ลบด้วย 26 เหลือ 12 เขียน 12 ในหน่วยกิโลกรัม คำตอบที่ได้คือ แป้งร่ำหนักกว่าหนูนิด 12 กิโลกรัม 300 กรัม ขั้นที่ 4 คือการตรวจคำตอบครับ โดยการหาน้ำหนักแป้งร่ำจากการนำผลต่างน้ำหนักของแป้งร่ำกับหนูนิด บวกน้ำหนักหนูนิด แป้งร่ำหนักกว่าหนูนิด 12 กิโลกรัม 300 กรัม บวก 26 กิโลกรัม 300 กรัม หาผลบวกในหน่วยกรัม 300 บวก 300 เท่ากับ 600 เขียน 600 ในหน่วยกรัม หาผลบวกในหน่วยกิโลกรัม คือ 12 บวก 26 เท่ากับ 38 เขียน 38 ในหน่วยกิโลกรัม เพราะฉะนั้นแป้งร่ำหนัก 38 กิโลกรัม 600 กรัม ซึ่งตรงกับที่โจทย์กำหนด ดังนั้นแป้งร่ำหนักกว่าหนูนิด 12 กิโลกรัม 300 กรัม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับน้องๆ ร้านค้าขายแป้งข้าวเจ้าหนักถุงละ1กิโลกรัม500กรัม มีแป้งข้าวเจ้า9ถุง ร้านค้ามีแป้งข้าวเจ้าทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่กรัม ขั้นที่1ทำความเข้าใจโจทย์ ร้านค้าขายแป้งข้าวเจ้าหนักถุงละ1กิโลกรัม500กรัม และมีแป้งข้าวเจ้า9ถุง สิ่งที่โจทย์ถามคือร้านค้ามีแป้งข้าวเจ้าทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่กรัม ขั้นที่2วางแผนแก้ปัญหา จากโจทย์วาดบาร์โมเดลได้ดังนี้ ขั้นตอนถัดไปแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำนะครับ จากบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้ดังนี้ ร้านค้าขายแป้งข้าวเจ้าหนักถุงละ1กิโลกรัม500กรัม และมีแป้งข้าวเจ้า9ถุง หาน้ำหนักของแป้งข้าวเจ้าทั้งหมดที่ร้านค้ามี โดยการนำจำนวนแป้งข้าวเจ้าคูณน้ำหนักแป้งข้าวเจ้าแต่ละถุง ดังนั้นร้านค้าขายแป้งข้าวเจ้าหนักถุงละ9คูณ1กิโลกรัม500กรัม หาผลคูณในหน่วยกรัม คือ9คูณ500ได้ 4,500 เขียน 4,500 ในหน่วยกรัม หาผลคูณในหน่วยกิโลกรัมคือ9คูณ1ได้9เขียน9ในหน่วยกิโลกรัม เนื่องจาก 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม ดังนั้นจำนวน 4,500 กรัม จึงเท่ากับ 4 กิโลกรัม 500 กรัม ทอน 4 กิโลกรัมไปรวมกับ 9 กิโลกรัม เท่ากับ 13 กิโลกรัม คำตอบที่ได้คือ ร้านค้ามีแป้งข้าวเจ้าทั้งหมด 13 กิโลกรัม 500 กรัม ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นขั้นตอนตรวจสอบความถูกต้อง โดยหาน้ำหนักแป้งข้าวเจ้าแต่ละถุงที่ร้านค้าขาย จากน้ำหนักแป้งข้าวเจ้าทั้งหมด หารด้วยจำนวนถุง เพราะฉะนั้นร้านค้าขายแป้งข้าวเจ้าหนักถุงละ 13 กิโลกรัม 500 กรัม หารด้วย 9 หาผลหารในหน่วยกิโลกรัม 13 หารด้วย 9 ให้พิจารณาการคูณแล้วหาผลคูณที่น้อยกว่าตัวตั้ง จะได้ 13 หารด้วย 9 เหลือ 1 มาจาก 9 คูณ 1 ได้ 9 13 ลบด้วย 9 เหลือ 4 เขียน 1 ในหน่วยกิโลกรัม เหลือเศษ 4 จึงต้องกระจาย 4 กิโลกรัม ไปในหน่วยกรัม เท่ากับ 4,000 กรัม หาผลหารในหน่วยกรัม 4,000 กรัม รวมกับ 500 เท่ากับ 4,500 กรัม 4,500 กรัม หารด้วย 9 เหลือ 500 มาจาก 9 คูณ 500 ได้ 4,500 4,500 ลบด้วย 4,500 เหลือ 0 เขียน 500 ในหน่วยกรัม เพราะฉะนั้นร้านค้าขายแป้งข้าวเจ้าหนักถุงละ 1 กิโลกรัม 500 กรัม ตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้นร้านค้ามีแป้งข้าวเจ้าทั้งหมด 13 กิโลกรัม 500 กรัม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ โจทย์ข้อต่อไป อบเชยไปซื้อน้ำตาลทราย 9 กิโลกรัม 500 กรัม แบ่งใส่ถุงเล็กได้ 5 ถุงเท่าๆกัน แต่ละถุงมีน้ำตาลทรายเท่าไหร่ ขั้นที่ 1 ทำความเข้าใจโจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ อบเชยไปซื้อน้ำตาลทราย 9 กิโลกรัม 500 กรัม และแบ่งใส่ถุงเล็กได้ 5 ถุงเท่าๆกัน สิ่งที่โจทย์ถามคือ แต่ละถุงมีน้ำตาลทรายเท่าไหร่ ขั้นตอนที่ 2 วางแผนแก้ปัญหา จากโจทย์วาดบาร์โมเดลได้ดังนี้ ขั้นตอนถัดไปแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำนะครับ จากบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้ดังนี้ อบเชยไปซื้อน้ำตาลทราย 9 กิโลกรัม 500 กรัม และแบ่งใส่ถุงเล็กได้ 5 ถุงเท่าๆกัน หาน้ำหนักน้ำตาลทรายแต่ละถุง โดยการนำน้ำหนักน้ำตาลทรายเดิม หารด้วยจำนวนถุงที่ต้องการแบ่ง ดังนั้น อบเชยไปซื้อน้ำตาลทราย 9 กิโลกรัม 500 กรัม หารด้วย 5 หาผลหารในหน่วยกิโลกรัม 9 หารด้วย 5 ให้พิจารณาการคูณแล้วหาผลคูณที่น้อยกว่าตัวตั้ง จะได้ 9 หารด้วย 5 เหลือ 1 มาจาก 5 คูณ 1 ได้ 5 9 ลบด้วย 5 เหลือ 4 เขียน 1 ในหน่วยกิโลกรัม เหลือเศษ 4 จึงต้องกระจาย 4 กิโลกรัม ไปในหน่วยกรัม เท่ากับ 4,000 กรัม หาผลหารในหน่วยกรัม 4,000 กรัม รวมกับ 500 เท่ากับ 4,500 กรัม 4,500 กรัม หารด้วย 5 เหลือ 900 มาจาก 5 คูณ 900 ได้ 4,500 4,500 ลบด้วย 4,500 เหลือ 0 เขียน 900 ในหน่วยกรัม คำตอบที่ได้คือ อบเชย แบ่งน้ำตาลใส่ถุงเล็ก ได้ถุงละ 1 กิโลกรัม 900 กรัม ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นขั้นตอนตรวจสอบความถูกต้องอีกเช่นเคยนะครับ โดยหาน้ำหนักเดิมของน้ำตาลทรายจากจำนวนถุงคูณน้ำหนักของน้ำตาลทรายถุงเล็กแต่ละถุง เพราะฉะนั้นมีน้ำตาลทราย 5 คูณ 1 กิโลกรัม 900 กรัม หาผลคูณในหน่วยกรัม คือ 5 คูณ 900 ได้ 4,500 เขียน 4,500 ในหน่วยกรัม หาผลคูณในหน่วยกิโลกรัม คือ 5 คูณ 1 ได้ 5 เขียน 5 ในหน่วยกิโลกรัม เนื่องจาก 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม ดังนั้นจำนวน 4,500 กรัม จึงเท่ากับ 4 กิโลกรัม 500 กรัม ทอน 4 กิโลกรัมไปรวมกับ 5 กิโลกรัม เท่ากับ 9 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นมีน้ำตาลทราย 9 กิโลกรัม 500 กรัม ตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้นน้ำตาลทรายถุงเล็กที่ได้จากการแบ่งหนักถุงละ 1 กิโลกรัม 900 กรัม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับน้องๆ การแก้โจทย์ปัญหาการชั่ง ถ้าเราทำตามขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาแล้วก็คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปเรื่องการแก้โจทย์ปัญหากันอีกทีดีกว่านะครับ การแก้โจทย์ปัญหามี 4 ขั้นตอนคือ 1. ขั้นทำความเข้าใจปัญหา หรือวิเคราะห์ปัญหา 2. ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหามีอยู่หลายวิธี แต่ในที่นี้เราจะใช้วิธีการวาดรูปบาร์โมเดล โดยการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องของการชั่งทำได้โดยการกระจายหน่วยน้ำหนักจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อย และการทอนหน่วยน้ำหนักจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ 3. ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา 4. ขั้นตรวจสอบ ก่อนจะหมดเวลากันไปในคาบนี้ เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยว ทดสอบความรู้กันครับ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับน้องๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัด และทบทวนความรู้อยู่เสมอนะครับ แล้วกลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ